สอนครูตาลพายเรือนะคะ ซึ่งตอนนี้วนมารอบที่สิบแล้วนะคะ ตอนนี้ครูปายเวียนหัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องไร้สาระกันนะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวโรงเรียนวัดกระแชงนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอยู่เวร แต่ปายไม่ได้มาอยู่คนเดียวนะคะ ปายมีคู่เวรค่ะ อ่าครูตาลค่ะ
ครูตาลเองค่ะครูเวรครูปายค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ตอนนี้โรงเรียนของเราก็คือน้ำเนี่ยเข้าท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ถ้าตอนนี้เราพาอยู่ในตรงกลางสนามฟุตบอลนะคะ ก็คือระดับน่าจะประมาณ
สองเมตรได้ไหมคะ
น่าจะเมตรกว่าๆเกือบเกือบสองเมตรได้นะคะ
เมตรกว่า
อ่ะ เดี๋ยววันนี้ภารกิจของเราเราจะสอนครูตาลพายเรือนะคะ ซึ่งครูตาลแม่กับยายอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
สมุทรสงครามค่ะ
ค่ะ แต่ครูตาลพาย
มีคลองหน้าบ้านด้วยค่ะ
แต่ครูตาลพายเรือไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง
เป็นอยุธยาโดยกำเนิดค่ะ
เราต้องมาฝึกกันนะคะ เดี๋ยวลองดู แต่เดี๋ยวก่อนที่จะมาสอนพายเรือเราไปดูบรรยากาศรอบๆโรงเรียนกันก่อนนะคะ
โรงเรียนวัดกระแชง ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลกระแชง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ โรงเรียนของเราติดอยู่ริมแม่น้ำน้อยนะคะ นอกจากมีบริเวณที่กว้างแล้ว โรงเรียนของเราก็ยังมีสนามหญ้ากว้างๆ ให้เด็กๆได้มาวิ่งเล่นกันอย่างเพลิดเพลินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดภาคเรียน โรงเรียนของเราก็ทันต่อเหตุการณ์สุดๆเลยค่ะ น้องน้ำเข้ามาเยี่ยมโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่ห่างไกลโควิด ปรับชีวิต สู้กับอุทกภัย หกสี่ ค่ะ ไปดูบรรยากาศภายในโรงเรียนกันดีกว่านะคะ
เราก็กำลังจะไปตึกมัธยมของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง นี้ห้องกสทชนะคะ ห้องคอมของเรา ไปแล้ว นี่ห้องเรียน ชั้นมหนึ่ง สอง สาม นี่เป็นห้องงานช่างแล้วก็บริษัทสร้างการดีของเราค่ะ
อ่าหลังจากที่เราไปดูบริเวณรอบๆมาแล้วนะคะ ตรวจเวรแล้ว ตอนนี้สถานการณ์น้ำก็ยังปกติอยู่นะคะ คือขึ้นสูงปกติค่ะ <laughs> อ่าต่อไปภารกิจของเราวันนี้จะต้องมาสอนครูตาลพายเรือนะคะ พร้อมหรือยัง เราจะมาดูนะคะว่าครูตาลจะพายวนหรือพายตรงนะคะ อ่ะลองมาดูกันค่ะ อ่ะเริ่มเลยค่ะครูตาล พายแล้วงัดเลยค่ะพายแล้วงัดค่ะนั่นแหละค่ะตอนนี้หมุนแล้วค่ะตอนนี้หมุนแล้วค่ะก็คือพายแล้วก็บิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พายแล้วก็บิดออกอย่างนี้ตรงดึงเข้ามาอย่างนี้อ่ะนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนูช่วงจากหน้าไปหลังอ่ะแล้วก็งัดเรือเอาแค่นี้ ตอนนี้วนมารอบที่สิบแล้วนะคะ
พาย
อ่ะงัดแรงๆ
เอาอันนี้เราถ่ายวอกแบบว่าหมุนสามร้อยหกสิบองศาได้ไหมคะ
ตอน ตอนนี้ครูตาลพามาดูโรงเรียนสามร้อยหกสิบองศานะคะ น่ะจะได้แล้ว ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ถือว่าเรามาดูการพายเรือแบบสามร้อยหกสิบองศานะคะ
Oh no!
อันนี้เป็นแบบทดสอบแรก เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันเวรครั้งต่อไปจะให้ครูตาลไปฝึกนะคะ
ก็คือถ้าน้ำท่วมบ้านนั่นคือตุยค่ะ
ว่า ว่าครูตาลจะพายเรือได้ตรงหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ครูปายเวียนหัวแล้วค่ะ ใครที่
ไปหมุนกล้องเองหรือเปล่า
ครูปายไม่หมุนกล้องเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ข้างหลังสามร้อยหกสิบองศาแล้วค่ะ
อยากให้เห็นโรงเรียน
ใครที่ ถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
สภาพ